สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมกับเพื่อนนะครับ ชื่ออะไรครับ บอกเข้าไปกันครับชื่อกันนะครับ วันนี้ได้ซ้อมเสร็จแล้วครับ
เย้
ผมจะพาทุกท่านไปดูอาหารโรงเรียนสวนป่าเขาชะอางครับ เชิญเลยครับ
ไปกันเลยครับ
โอเคครับและนี่คือโรงอาหารของเราครับดูครับ ตามมาครับตามมาครับ
ไหนไม่รู้ครับ ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่รู้ตั้งไว้ทำไม
ฝั่งฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายคือ สาวผ้าครับและสาวฝ้าย สวัสดีครับผมจะพามาสัมภาษณ์นักเตะของเรานะครับ
การกินข้าว
ครับขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ นะครับ
สวัสดีครับ
เมนูอาหารวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นมื้อที่อร่อยมื้อหนึ่งเลยครับผมว่าผมชอบในมื้ออาหารมื้อนี้ครับ
ครับ ครับผม แล้วคุณคิดว่าอาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่คุณชอบไหมครับ
หน้าตึง
ชอบครับแต่ว่าติดตรงที่มันเป็นไก่
วันนี้พบกับโค้ชของเราครับ สิบสี่ ปีจานป้องฮะ สัมภาษณ์ฮะ ตลกนะ อ่ะ
ยูทูบเบอร์
มาพบกับหัวหน้าเรานะครับ นิว เป็นไงบ้างวันนี้
ชีวิตประจำวันครับ
กับข้าวโรงอาหารเป็นไงบ้าง ได้กินหรือยัง
ยังไม่กินเลยครับ
คาดว่าอ่ะรสรสรสชาติเป็นยังไง
ตบยุงครับมียุงติดตบยุงครับมียุงติดตบยุงครับมียุงติด
คาดว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
น่าจะอร่อยครับ น่าจะอร่อย
อ่ามาดูน้องๆกันบ้างฮะ
นี่ครับ หนึ่งเดียวจากเขมราชครับ
ชื่ออะไร
ดูเลยครับ
ชื่ออะไร เนี่ย
น้องชื่ออะไรครับ
โรงเรียนเรามีแบบ
สติ๊กเกอร์นะครับมาจากไหนครับ
กันโควิดด้วยนะฮะ เห็นข้างๆไหม
มุกดาหาร เอาเนี่ยครับมาจากมุกดาหารนะครับ
โรงเรียนเรามาตรฐานดี
อะไรคุณนั่งลงไป
อร่อยไหมครับไอ้กับข้าววันนี้
เมนูเมนูอะไรเนี่ย รู้จักเมนูเปล่า
นี่ครับ เมนูเราวันนี้ ไก่ แนง หรือไก่อะไร ผมไม่รู้
เล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไก่อะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับกับอาหารมื้อเย็นในวันนี้
โอเคครับ วันนี้กูอยู่กับช่อง อี โท อืม What โอ ที อี โท นะฮะ
อย่าลืมเอ่อกดติดตามและกด subscribe ให้ช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ
อยู่กับช่องไอพีแซนแนลเด้อ อันนี้อันนี้ก็ อันพะแนงพะแนงไก่เด้อครับ เฮาเฮาก็ กินสแต็กแบบอีสานบ้านทุ่ง อืม อร่อย
สวัสดีครับ เป็นยังไงครับกับอาหารมื้อเย็นในวันนี้
อร่อยครับแต่แบบ
กินแล้วเหรอ
ไม่มีช้อนนะครับ
แต่การกินของเราใช้ยังไงครับ
ถ้าไม่มือก็ลิ้นนะครับถ้าไม่มือก็ลิ้นนะครับ
ถือว่าโอเคนะครับสำหรับกับข้าวมื้อเย็นนี้
โอเคครับ
ทางฝั่งนี้ทางฝั่งนี้ เนี่ย
อืม พูดได้
ตันเตอร์นะครับกับตันฟุตซอลนะครับ ไปครับวันนี้กับการซ้อมฟุตซอลครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับ
ครับผม
ปีนี้พวกผมต้องเอาแชมป์อบต
ครับ
เอ้ยอบทอบท
อบจอบจช้อนไหมฮะ
เอาครับโอเค การซ้อมของเราก็เข้มข้นนะเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม
เราจะไปวัดกับอาจารย์ธนรัตน์ปทุมฮะ ว่าใครจะได้ไปอบทครับปีนี้ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
โอเคไหมครับกับกับข้าวเย็นนี้
น่าจะอร่อยครับ
อ๋อ
น่าจะนะครับ น่าจะนะครับ
โอเคครับ ครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่งครับของกิจกรรมของเราในวันนี้ครับก็มีซ้อมบอลกินข้าวล้างจานแล้วก็นี่ครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปนะครับ
ครับผม
อ่าคลิปหน้านะครับจะลงอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อให้คุณได้เห็นเป็นครั้งแรกนะครับแล้วเจอกัน